สวัสดีครับอยู่กับผมมันแฮง channel นะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกท่านนะครับ มาดู วิธีการเปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ ของรถ Isuzu ดีแม็ก ปี สองพันสาม ถึงปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับ รุ่นนี้ของผมเนี่ยจะเป็นปี ศูนย์แปด นะครับผม อ่าเดี๋ยวมาดูพวงมาลัยเก่าครับนี่ นี่พวงมาลัยเดิมของรถนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนใส่พวงมาลัย ออลนิว นะครับ นี่เป็นพวงมาลัย ออลนิว เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะอ่าเปลี่ยนได้ไหมเนาะ ผมก็อยากจะขี่ ออลนิว แหละแต่ว่าไม่มีเงินซื้อ ออลนิว นะครับมันแพงก็เลยเดี๋ยวจะเปลี่ยนแต่พวงมาลัยมันก็แล้วกันนะครับผมเปลี่ยนใส่พวงมาลัย ออลนิว ตัวนี้นะ อ่าบอกไว้ก่อนว่า อีซูซุ ตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กไม่มีเป็นตัวธรรมดานะครับผมแล้วพวงมาลัยที่ผมได้มาก็จะเป็นตัวธรรมดาไม่มีแอร์แบ็กนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะใส่ได้ไหมนะครับผมตากล้องมาดูวิธีการถอดใกล้ๆเลยครับ อันดับแรกนะครับก็ไขน็อตตัวล่างก่อนนะครับผม ไขน็อตตัวล่างครับมันจะมีรูอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างเนี่ยครับไขปึ๊ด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 นะครับไขไปเรื่อยๆครับผมไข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 ครับนี่เสร็จแล้วครับได้น็อตแล้วครับผมโอ้ทำแบบเร็วมากเลยครับ <laughs> real time ครับนี่ได้น็อตออกมาแล้วนะครับ พอได้น็อตเสร็จปุ๊บนะครับเราก็ค่อยๆงัดออกครับผมนี่งัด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 ครับผม งัดนี่ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ครับนี่ได้ออกมาแล้วครับตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะเนี่ยแอร์แบ็กไม่มี รุ่นเก่านะครับ ต่อไปก็ใช้อ่าเบอร์สิบเก้าครับผม ไขน็อตตรงนี้ออกครับผม นี่ครับผมดูครับใช้ใช้นิ้วก้อยครับนิ้วก้อยนี่ได้แล้วครับ ใช้แค่นิ้วก้อยหมุนนะครับนี่ เสร็จแล้วเราก็คลายออกครับนี่อย่างนี้เลยนะครับเหมือนทำแบบเหมือนเตรียมกันไว้แล้วอ่ะมันเร็วมากเลยต่อไปก็ตบครับ ตบเป็นสามช่าครับถึงจะออก อย่างนี้ครับอ่าออกมาแล้วครับผมนี่ สังเกตดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังนี่ จะเป็นเหมือนกันเลยนะครับทั้ง All New ตัวนี้เป็น All New นะครับตัวนี้เป็น ดีแม็ก เก่านะครับด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับผม อ่าตากล้องเอานี่ไปวางข้างล่างก่อน อ่า ต่อมาครับแล้วก็ อ่างัดข้างล่างครับงัดออกให้ควงแย่ครับดึงออกปุ๊บนี่เลยครับผม ได้แล้วหลังจากนั้นนะครับแล้วก็เอาพวงมาลัย All New มาใส่เลยครับ เล็งให้มันตรงครับผม เล็งให้ตรงนะครับผม อ่าตอนนี้กำลังเล็งอยู่นะครับผม อ่าไม่ไม่เข้าวะ อ๋อเข้าแล้วนี่นี่นี่เข้าแล้ว เข้าแล้วครับผมเข้าแล้วนะ ตัวนี้ไม่มีแอร์แบ็กนะบอกไว้ก่อนถ้าเกิดว่ารถคุณที่รุ่น ดีแม็ก เก่าถ้ามีแอร์แบ็กนะ ให้ไปเอาพวงมาลัย All New ที่มีแอร์แบ็กเหมือนกันนะมาใส่ด้วยนะครับถึงจะใส่ได้นะครับผมถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันที่มันมีกดพวงมาลัยตัวนี้นะกดเลือกเพลงได้เนี่ยนะครับผมเลือกเพลงเลือกอะไรจากซีดีวิทยุกดที่พวงมาลัยอ่ะคุณก็ต้องไปหารุ่นที่มีแบบตัวสูงอ่ะพวก All New ที่มันมีปุ่มกดตรงเนี้ยแล้วก็เปลี่ยน spiral ตรงเนี้ย spiral สายแพรเข้ามาควบคุมที่วิทยุนะครับผมเปลี่ยน spiral spiral นะไม่ใช่สไปเดอร์แมนนะครับผมต้องเปลี่ยน spiral ด้วยนะครับผมแต่ของผมเนี่ยรุ่นไม่มีแอร์แบ็กก็เอาประมาณนี้แหละนะครับคือเน้นสวยงามเฉยๆ อ่าหลังจากนั้นเราก็ ใส่น็อตครับน็อตนี่อ่าก็ใส่แหวนลงไปก่อนแล้วก็น็อตเบอร์สิบเก้าหมุนลงไปนะครับ นี่หมุนไปให้แน่นประมาณนี้นะครับผม เสร็จแล้วก็ เอา กากบาทเบอร์สิบเก้าถ้าไม่มีกากบาทก็เอาลูกบล็อกก็ได้อะไรก็ได้นะครับผม ไขให้แน่นครับผมไขให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นเดี๋ยว ขี่ขี่อยู่พวงมาลัยหลุดนี่ไม่รู้กันด้วยนะครับ อ่าเอาให้แน่นเลย อืด พอ นี่ครับผม เสร็จแล้วครับ จากนั้นก็นี่เลย เอามาใส่ครับผมนี่สายแต่ ต่อสายแต่ก่อน นี่เสียบลงไปครับผม แล้วก็มีอุ้ยตกใจครับแต่ดัง <laughs> แล้วก็แหย่ลงไปครับแหย่ลงไป นี่เข้าร่องแล้วนะครับผมบีบแต่ดูครับ อ่าโอเคใช้ได้ครับผม หมุนได้ครับหมุนได้อ่าพวงมาลัยล็อก นี่ครับหมุนได้ครับผม โอเคครับ อ่าสาเหตุที่เปลี่ยนนะครับก็คือว่าอยากจะให้มันแบบ กระชับขึ้นนะครับเพราะว่าพวงมาลัยตัวเนี้ยเวลาจับดูเนี่ยมันใหญ่กว่าตัวอันเก่านะอันเก่ามันจะไม่ค่อยใหญ่ตัวเนี้ยจับแล้วรู้สึกว่าเออกระชับมือขึ้นครับ ขับขี่รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นเวลาวิ่งร้อยสี่ร้อยห้าเดี๋ยวรู้สึกว่ามันมันเต็มมือดีนะครับแล้วมันสวยครับมันเป็นสามก้านเนี่ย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 สามก้านของดีแม็กเก่ามันจะเป็นแบบเป็นสี่ก้านเนาะอันนี้จะเป็นสามก้านสวยๆนะครับผมแล้วมันก็สวยขึ้นด้วยนะครับเป็นมีขอบตรงนี้นะครับ มันสวยขึ้น ก็วันนี้มาเปลี่ยนให้ดูนะครับผมส่วนช่องทางการซื้อเนี่ยผมก็ไม่มีนะให้ทุกคนเนี่ยอยากได้ก็ไปหากันเองนะครับผมอันนี้ผมได้มาในกลุ่มดีแม็กเก่านะตัวเนี้ยผมได้มาอ่าราคาน่าจะประมาณ เจ็ดแปดร้อย แหละผมได้มาแต่ถ้าอยู่ที่เขาขายกันตามร้านเนี่ยก็อย่างน้อยก็มี สามพันห้าร้อย อัพนะครับตัวเนี้ย สามพันห้าร้อย อัพเพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นตัวแบบตัวสูงไงตัวเนี้ยมันจะมีมีคิ้วตรงนี้ด้วยนะครับผม มีคิ้วมีขอบตรงนี้ด้วยก็สวยเลยโอเคเดี๋ยวเอากล้องมาครับเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับผม อ่าด้านในก็จะประมาณนี้ครับผม อาจขยับมาอีกนี่ เนี่ยครับผม ประมาณนี้เลย โอเคเลยนะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวเกลือด้วยนะครับหัวเกียร์ครับหัวเกลือเนี่ย หัวเกลือก็เป็นของ All New แล้วนะครับตอนนี้เราเหมือนเราขับ All New แล้วตอนนี้นะครับขับ All New ในร่าง ดีแม็ก เก่านะครับผมนี่ เปลี่ยนพวงมาลัยแล้วใส่พวงมาลัย All New นะครับก็มีคิ้วตรงนี้ครับขอบตรงนี้สวยถ้าใครอยากได้ฟังก์ชันที่มีปุ่มกดฟังเพลงพวงมาลัยอะไรเงี้ยคุณก็ต้องไปซื้อตัวสูงที่มีแอร์แบ็กนะรุ่นที่มีแบบสไปรอนสายแพรนะโยงเข้ามาคุมเครื่องเล่นอีกทีนึงเอาแบบนั้นก็ได้ อ่าตัวนี้ไม่ได้มาขายของนะมาเปลี่ยนให้ดูเฉยๆถ้าใครอยากได้พวงมาลัยก็ไปหาเอานะครับหามาเปลี่ยนเอาเองนะครับก็คลิปนี้ก็โอเคนะครับอืมพวงมาลัย All New สามารถใส่ ดีแม็ก เก่าได้นะครับใช้งานได้นะครับผม ขับได้โอเค เดี๋ยวให้ดูตัวรถ นี่ตัวรถก็เป็น ดีแม็ก เก่าข้าวหลามตัดนะครับผมนี่ตัวเก่านะครับ อยู่ในร่าง All New โอเคครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดถูกใจให้ถึง หนึ่งหมื่น เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยแล้วก็แล้วกัน โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ